สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวันเอมีเจมาแล้วจ้านะคะ ข่าวช้ามาแล้วค่ะทุกคน <laughs> เมื่อคืนนี้ได้เห็นข่าวด่วนเนาะพี่น้องนะเจ้าของข่าวด่วนเพิ่นก็ได้ไปนะคะเมื่อคืนนี้ได้ทำการแสดงอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ เพิ่นบอกว่าเป็นบ้านของเพิ่นเองนะคะ ข่าวกระแสนะคะเพิ่นได้ไปนะคะ อุ้มอิ่มข่าวกระแสขออนุญาตบอกถึงนะคะก็ถือว่าเป็น เรื่องราวของการเป็นกระบอกเสียงให้กับทาง วงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเองเว้าถึงก็เฮ็ดให้วง คนได้ฮู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจาก รายการของเพิ่นนะคะ ถือว่าก็เป็นอีกรายการหนึ่งนะคะ เพิ่นเองได้แวะเวียนไปนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิอยู่สอดแจ้งเลยเพราะว่าเป็นบุญบ้านเพิ่นว่าซั่นนะคะ บอสโจเองเพิ่นก็ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มทุกรายการเนาะพี่น้องเนาะ กะในช่วงตอนหัวแลงเนาะพี่น้องเพิ่นเองก็ได้เว้าถึงเรื่องราวของการตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อใหม่ให้กับพี่คำมอดเนาะพี่น้อง พี่คำมอดนะคะ พี่น้องเพิ่นได้มีเพลงใหม่ได้บอสโจได้ประกาศแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้โพสต์บอกนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ว่าพี่คำมอดได้เปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการแล้วเด้อพี่น้องเด้อพี่คำมอดเพิ่นได้ชื่อใหม่นะคะ พี่น้องชื่อว่าพี่คำม่วนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นคำม่วน ม่วนม่วนไปนะม่วนสู่สิ่งแนวต่อไปนี้บ่มีทุกข์มีโศกว่าซั่นนะคะ นั่นหมายความว่าเพิ่นเปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการนะคะ หากว่าอยากจะเอิ้นพี่คำมอดอยากจะเอิ้นพี่คำมอดก็ได้คือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้อง ตรงนี้ก็ถือว่าบอสโจเพิ่นเองได้มอบชื่อให้กับพี่คำมอดเพื่อแจ้งเกิดนะคะ ได้ชื่อว่าพี่คำมวนนะคะ เพิ่นได้เพิ่นสิเฮ็ดเพลงใหม่ให้พี่คำมอดนะคะ พี่น้องนั่นก็คือเพลง ที่พึ่งสุดท้ายนะคะ พี่น้องนี่คือเพลงของพี่คำมอดนะคะ นั่นก็หมายความว่าเพิ่นลำดับแล้วนะคะก็ยังจะสิไปใส่เสียง นะคะ ถ่าย เอ็ม วี ใส่เสียงนะคะ ก็รอคอยติดตามรับชมกันแล้วกันนะคะ นี่คือข่าวสารของทางบอสโจนะคะ พี่น้องเพิ่นเองก็ได้ ตั้งชื่อให้พี่คำมอดนะคะ ถือว่าเป็นคำมวลนะคะ ต่อไปนี้ก็มีแต่สิม่วนประมาณนั้นนะคะ เรื่องเล่าข่าวสารจากทางพี่คำมอดนะคะ ที่พึ่งสุดท้ายนะคะ เพิ่นก็เว้าถึงชีวิตของพี่คำมอดนั่นแหละนะคะ นั่นก็คือล้มลุกคลุกคลานเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ในเพลงเดียวกันนี่ก็จะมีเรื่องเล่าของความเป็นไปของพี่คำมอดนะคะ จากเคยโด่งดังมาก่อนแล้วแล้วก็ออกไปเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวก็ถืกโกงถืกหยังไปตามนั่นนะคะก็คือไปเป็นธุรกิจของเจ้าของเพิ่นก็ไล่เลี่ยงประมาณนั้นค่อยติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเรื่องราวของพี่คำมอดนะคะเพิ่นได้เพลงเพิ่นสิได้ออกเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่แล้วก็เป็นเข้าสู่ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะถือว่าเป็นค่ายเพลงของบอสโจนั่นเองนะคะเพลงของพี่คำมอดก็คือเพลงที่พึ่งสุดท้ายนะคะพี่น้องฝากติดตามรับชม เพลงของพี่คำมอดนะคะเชียร์เชียร์ดันดันเนาะพี่น้องเนาะ อีกบ่โดนนะคะพี่น้องรอติดตามรับชมนะคะในตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับพี่คำมอดกันแล้วกันนะคะบอสโจเพิ่นได้เปิดโตอย่างเป็นทางการเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็มีเพลงของพี่คำมอดมาให้รับชมจากเล็กน้อยนะคะพี่น้องสำหรับท้ายคลิปนะคะท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ารับรับชมคลิปที่บอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิงและให้ความกรุณากับช่องของแอดเพียนคือฝากช่องให้กับแอดเพียนขอบคุณขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิงเด้อพี่น้องนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามานะคะได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กับแอดเพียนแล้วก็ขอบคุณในความกรุณาหากท่านใดยังบ่ท่านได้กดให้ก็ขอความกรุณาได้กดติดตามกดไลค์นะคะอย่าลืมกดแชร์ออกไปแชร์ออกไปบอกว่าให้พิมพ์เข้ามาเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมคอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะเพื่อให้กำลังใจกับทางช่องของแอดเพนนี่แหละนะคะขอบคุณขอบคุณสุขคนสุทันนะคะหิ่งๆปังๆค่ะ
ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับให้คุณการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที ปราณีหลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำคำอ่อนไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ไกล เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลง สุดยอดสุดยอด ขออยู่คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร รักคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอเทวาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลง
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ
เพชร
เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
กดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอดหนึ่งแสน subscribe เร็วๆ